สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับอุ๋ยนะคะ วันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณเอนะคะก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านทางสปาไทยมาอย่างยาวนานนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
คงต้องถามคุณเอนะคะว่าทำไมถึงสนใจนำดอกไม้แล้วก็สมุนไพรไทยเนี่ยมาต่อยอดทำธุรกิจ
ผู้หญิงไทยโบราณนะคะก็ใช้พวกสมุนไพรโบราณแล้วก็ดอกไม้เนี่ยในการประทินผิวอยู่แล้ว ก็เลยเลือกที่จะตัดสินใจมาใน Line Health and Beauty นะคะเพราะมันก็เป็นเทรนด์ด้วยภายใต้คอนเซปต์ East Meets West นะคะแล้วก็ Feel Good เราก็ได้นำดอกไม้และสมุนไพรไทยนะคะมาพัฒนาแตกลายมาเป็น4อย่างนะคะ น้ำมันนวดนะคะ ว่าใช้แล้วก็จะผ่อนคลายกล้ามเนื้อบำรุงผิวด้วย จะมีมะกรูด แล้วก็มีขิง แล้วก็มะนาวนะคะ ทางสมาคมกีฬาเพาะกายแห่งประเทศไทยอะค่ะก็ได้ใช้น้ำมันนวดนี้อะค่ะกับนักกีฬา
ถ้าตรงนี้เนี่ยคนไทยอยากสนับสนุนของไทยเนี่ยจะต้องติดต่อยังไงอะคะ
สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราได้นะคะ ก็ www.homskinandsenses.com นะคะ